โรงเรียนบ้านโคกกระเทียม ราษฎร์ดำริบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ณ หมู่ ห้า ตำบลโคกกระเทียม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี บนเนื้อที่ สิบสอง ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบแปด ตารางวา โรงเรียนบ้านโคกกระเทียม ราษฎร์ดำริบำรุง มีอักษรย่อประจำโรงเรียนคือ บคท สีประจำโรงเรียนได้แก่ ชมพูฟ้า โดยสีชมพูหมายถึง ความอ่อนน้อมถ่อมตน และสีฟ้าหมายถึง ความเพียรพยายาม วิสัยทัศน์ประจำโรงเรียน ได้แก่ เสริมสร้างคุณธรรม น้อมนำราโชบาย มุ่งหมายวิชาการ วางพื้นฐานงานอาชีพ สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ปรัชญาโรงเรียน โยคาเว ชายเตภูริ ปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะการฝึกฝน มีทำเนียบผู้บริหารสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง นายเลี้ยง น้อยพันธ์ สอง นายวัฒนะ น้อยพันธ์ สาม นายประเทือง สาสกุล สี่ นายดิเรก วงศ์สุวรรณ ห้า นายคำลบ สิริมากร หก นายถาวร คำเที่ยง ปัจจุบันมีนายณัฐพัฒน์ วิเศษพานิช เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน ระดับชั้นปฐมวัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน
โรงเรียนบ้านโคกกระเทียม ราษฎร์ดำริบำรุง จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนเก่งให้มีความสามารถหลากหลาย และมุ่งเน้นให้นักเรียนมีความประพฤติดี มีคุณธรรม จริยธรรม ดำรงตนอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านโคกกระเทียม ราษฎร์ดำริบำรุง บริหารจัดการสถานศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เสริมสร้างคุณธรรม น้อมนำราโชบาย มุ่งหมายวิชาการ วางพื้นฐานงานอาชีพ สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น โรงเรียนบ้านโคกกระเทียม ราษฎร์ดำริบำรุง มีการจัดการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ดังนี้ จัดกิจกรรมหน้าเสาธงที่สร้างสรรค์และหลากหลาย วันจันทร์ กิจกรรมนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ วันอังคาร กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ วันพุธ กิจกรรมขยับกายสบายชีวี
วันพฤหัสบดี กิจกรรม Weekly English และวันศุกร์ กิจกรรมภาษาพวนวันละคำ
กิจกรรม บี เค ที News เผยแพร่ข่าวสารและสาระน่ารู้ประจำวัน
จัดให้มีการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นครูผู้สอนให้ตั้งคำถาม ชวนให้ผู้เรียนช่วยกันคิดกำหนดภาระงานจากสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน ให้ผู้เรียนร่วมกันค้นหาคำตอบเป็นกลุ่ม แล้วลงมือทำงานจนสำเร็จ มีการนำเสนอความคิดเห็นและสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งทำให้ผู้เรียนมองเห็นความจริง ซาบซึ้งในคุณค่า พร้อมทั้งมีจิตสำนึกต่อส่วนรวม เกิดความปรารถนาส่วนรวม แก้ปัญหา และสร้างสรรค์พัฒนาสังคม สอง จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้วยการให้ผู้เรียนทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในโรงเรียน เช่น การปลูกผัก การเพาะเห็ดนางฟ้า การทำอาหาร การทำขนมอบ การทำงานช่าง เป็นต้น ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักวางแผน แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ สามารถประเมินผลการปฏิบัติงานของตนเอง และนำไปปรับปรุง พร้อมทั้งนำเสนอผลงานต่อผู้อื่น ซึ่งทำให้ผู้เรียนรู้ความต้องการ จุดเด่นจุดด้อยของตนเอง สามารถค้นหาข้อมูลจากแหล่งใกล้ตัว และเลือกใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ช่วยให้คิดตัดสินใจ แก้ปัญหาง่ายๆของตนเองได้ รวมทั้งแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม ที่สำคัญสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สาม จัดโครงการเพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้แก่ การจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรัส การนำนักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายทุกระดับชั้น กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ประเพณี และวัฒนธรรม ตลอดจนส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วมการประกวดแข่งขันทักษะด้านต่างๆอย่างหลากหลาย สี่ ปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยสอดแทรกในกิจวัตรประจำวัน เพราะการศึกษาอยู่ในกิจกรรมทุกอย่างของชีวิต ช่วยให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ด้วยดี สร้างระบบวิถีชีวิตที่ดีงาม ทำชีวิตให้เป็นการศึกษา เริ่มจากการเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่กิจกรรมหน้าแถวตอนเช้า การเคารพธงชาติ การร้องเพลงชาติ การสวดมนต์เจริญสติ การเรียน การให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ การปฏิบัติตามข้อตกลง ระเบียบ ข้อบังคับของโรงเรียน การดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเอง การรักษาความสะอาด การจัดกระเป๋า การจัดเก็บของใช้ การทำความสะอาด การเล่นแบบมีกติกา ไปจนถึงการเป็นผู้ให้บริการผู้ใหญ่
การทักทายสวัสดี การทำความเคารพผู้ใหญ่ ดังปรัชญาโรงเรียนบ้านโคกกระเทียม ราชดำริบำรุงที่ว่า โยคาเว ชายเตภูริ ปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะการฝึกฝน จากความมุ่งมั่นและความทุ่มเทในการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา และความตั้งใจเสียสละของคณะครู บุคลากร และนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านโคกกระเทียม ราชดำริบำรุง ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติหลายรายการ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียน Connect อี ดี โรงเรียนยุวทูตความดี กระทรวงการต่างประเทศ โรงเรียนคุณธรรมระดับสี่ดาว โครงการทหารพันธุ์ดี ค่ายภูมิพล พื้นที่สร้างสรรค์ในสถานศึกษา โครงการปลูกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันลดปัจจัยเสี่ยงสำหรับเด็กปฐมวัย